เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ปีนภาพมาก็ได้ ไอ้เทิดกำลังใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เตาเราเดียนไม้ นี่เด้พี่น้องเอ้ย เตาไอ้เทิด ป๊าดติดโต บ่แม่นง่าย บ่แม่นค่อย เพื่อสิได้ เพื่อสิแล้วนี่ ตัวนี้คือสูงนี่ใส่เทิด ตัดบ่ แต่ก็ตัดออกเนาะ บ่ยากเด้เทิดว่ะ เราก็ตัด โอ้ ปั่นเตา ตบเตา หาหยังบัด หาน้ำบ่ หาไม้ใส่ เออ บางคนเอาเฟืองได้หน่อยเถิดเนาะ บางคนเอาเฟืองใส่ก่อนน่ะจังโพได้ เอาผดไม้ใส่ก่อนบางคนน่ะ แต่เจ้าบ่ได้ใส่เนาะ โพขึ้นแล้วเนาะ
โพเลยแหละ
เออ มันสิสดมันหยังเนาะ ไหม้คือกัน มันไฟติด
เขายังไม่รู้
บ่ฮู้คือกัน บ่ฮู้นำเขา บางคนเห็น บางคนเฮ็ดนะนะ ไฮ่นาก็เป็นไฮ่นาเราบ่เถิดนะ
ไผ
ภาคนะ
บ่
นาเขาเจ้าเนาะ ลงไปหั่นน่ะแม่นห้วยเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย
ห้วยบ้านช้าง
เออ ห้วยบ้านเฒ่าช้าง โอ้ ห้วยที่ว่ามีขัวนะบ่เถิด เพราะว่าตอนนั้นข้อยไปหา ตามหาเจ้านี่แหละตอนนั้น ไปแล้วคาน้ำ ช่วงหน้าฝนนะ กลับคืนมาอีก ตอนนะมาหาเจ้าได้แต่แรกๆ นะนะ
น้ำท่วม
แม่น น้ำท่วม เออ ต้องได้ซ้อนใส่พี่น้อง มื้ออื่นจูดนี่ปาดโต บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง มีแต่ว่ามาคอยเบิ่งพี่น้องเนาะ หาติดตามเบิ่งว่าเราสิได้จูดบ่มื้ออื่นหรือมื้อฮือ หากเพื่อค่ำนี้เราก็โอบกันโย ก็สิแล้วคือเราว่าเด้ <laughs> เป็นไงเทิด ลูกปลา ปลาใหญ่ละบ่ ตึกเบิ่งละบ่
ปลาน่ะ
เออ ใหญ่เติบบ่
เออ
โอ้
เกลือห้ำอยู่
โอ้ เจ้าห้ำมาเกลือ ช่ำอยู่บ่ อัน อันนี้นี่ บาดนี้นะ ส่ำโปรตีนช่ำบ่
เออ
โอ้ ใหญ่ไวเด้น่ะ เออ ที่ปล่อยส่ำนิ้วมือ ผ่านไปบ่โดนปานใด คือว่าแล้วไอ้เทิดเกลือปวกตลอดเนาะเทิดเนาะ
มันน้องมันก็กว้างอยู่นะ
มันมีบ่อนดินบ่อนนั้น คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย มันแดดแน่ เรียบร้อย สั่นใส่ ตั้งทางลุ่ม ใส่เลยแหละ โผขี้ตมใส่ บุย บุย
เป็นยังไง
หือ ตัดก่อนบ่ ดูว่าโผขี้ดินใส่ก่อนเนาะ จึงตัด โผก่อนเนาะ ให้มันแน่นแล้วจึงตัด นี่เด้ แบบคือตัวนี้นะพี่น้องเอ้ย เราโผแล้วเราก็ อันนั้นมันแน่นแล้วเราก็ตัด ครับ
คือห่างเนาะ
ก็สิขึ้นจอม ห่างบ่ จัก <laughs> จักแล้ว เจ้าเฮ็ดแต่เก่าเด้อซะ แบบใดซะ <laughs> ป๊าด ตอกลงบาดนี้ <laughs>
บ้า
เรียบร้อยบ่ น่ะ ไปใส่ให้เธอ เรียบร้อยเลยได้พี่น้องเอ้ย นี่ไปใส่พุ่น เรียบร้อย ฮะ
บักใหญ่นี่วะ
ใหญ่ได๋ เว้าอยู่ รุ่น 20 พู้นแล้ว เจ้าว่า 15 ศอก เพื่อโพะเพื่อเฮ็ดแล้วนี่ ป๊าโต พวกใหญ่เด้นี่ ขนพื้นเขาใหญ่ๆ ติ โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย ผู้ วิถีชีวิตของลาวเด้อนี่พุ้น ลาวพันลาวเฮ็ด ปอกๆ แป๊กๆ เฮ็ดเป็นเบิดพี่น้องเอ้ย วิดยามไถสวนอ้อย ลาวก็หารับจ้างก้นมัน วิดยามก้นมัน ลาวก็เฮ็ดเตาถ่านขาย รับจ้างไปเรื่อยๆ คนบ่เกียจเวียกเกียจงาน เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าอยู่นี่นี่ ตะกี้นี่เคยเป็นบ่อนนั้นเทื่อหนึ่งไงเด้น้อยเถิดเนาะ มันมีแต่ไม้หุ่นเนาะ ไม้ใหญ่บ่หลายเนาะ เขาเจ้าเคยถางเทื่อหนึ่งแล้ว ข้อยเบิ่งนี่ มันมีแต่ไม้หุ่น นี่นะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าจ้างจักล้านไอ้เถิดเพิ่นหลุดนี่
จักดิ
บ่ได้ถามเนาะ แพงเติบอยู่ได้นี่ ให้เถิดหลุดนี่ตำไป ตำไปโลดเนาะเถิดเนาะ ต้นไม้นี่บ่ได้ย้านได้เถิดว่า หลุดป่าเบิกป่า คือห่างแท้ติ <laughs> นี่ เข้าขนาดนะ ผ้าเถิดนี่ก็ได้ ผ้าตัดอ้อยได้ ผ้าเงาะเนาะ เออ ติดเด้อ เจ้าต้องโผะไปทีละข้างแท้เถิดเอ้ย เจ้าต้องเอาฮ่มก่อนบาดนี้ แดดบ่ไหวได้ทางนั้น เรียบร้อย ปูด ปูด นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ป๊าด ติดต่อ โป๊ะเชะ ຈັ່ງໃດບາດນີ້ ກ່ອຍຂີ້ຕົມບໍ່ບາດນີ້? ປາດໂທ້ ບໍ່ໄດ້ຍອມພັກໄດ໋ເທີດ. ສົມກັບລາວວ່າມື້ອື່ນນີ້ແມ່ນຈູດອີ່ຫຼີ. ຂີ້ດິນທີ່ຂຸດຂຶ້ນໄດ໋ນີ້ເນາະ. ບັດເບິດຂີ້ດິນນີ້ໄດ້ໃສເທີດ? ເບິດຂີ້ດິນນີ້ເຈົ້າຈະເອົາໃສບາດນີ້? ຂຸດເອົາແຖວນີ້ບໍ່?
ໂອ້ຍ ເບິດຂີ້ດິນນີ້ກໍພໍ.
ພໍບໍ່ນີ້? ປາ
ທາງນັ້ນແນ່.
<laughs> ນີ້ ມາ
ຖືກນ້ຳແລ້ວມັນເປື່ອຍແລ້ວ ດິນນີ້ກໍໄດ້.
ຖືກນ້ຳເປື່ອຍໂລດ. ໂອ້ ມັນເປັນດິນ ເພື່ອຂີ້ດິນຊິອີ່ມ ນ້ຳເບິດຫຼາຍພຸຍເຕີບໄອ້ເທີດນີ້. <laughs> ຂຸດກໍບໍ່ອອກແຮງນ້ຳກໍໄດ້ເນາະ ຂຸດໃນຫັ້ນກໍໄດ້.
ຕົວນີ້ແຫຼະບັດໂອບນີ້.
ຫື?
ບັດເຮົາໂອບນີ້ໃຊ້ນ້ຳຫຼາຍນີ້.
ໃຊ້ນ້ຳຫຼາຍແຫຼະບັດໂອບ. ເຈົ້າໄດ້ເມືອສຸກຫຼາຍເທື່ອຢູ່ດອກນີ້. <laughs> ມີລົດໄຖຍັງວ່າເອົາກະພຸຍເມືອແກ່ເອົາຄາວດຽວເນາະ ເຕັມພຸຍເຕັມພຸຍໃນໜອງ ຕັກຂຶ້ນເອົາລົງ ຕັກຂຶ້ນເອົາລົງ ຄາວດຽວແຫຼະ. ໂອ້ ໂອ້ ໂຍນໃສ່ ໂຍນໃສ່ໂລດເດ້. ມັນບໍ່ແຕກ ມັນບໍ່ບີບໍ່ໄອ້ເທີດ ເວລາເຮົາບໍ່ໃສ່ເຟືອງ ເຮົາເຮັດແບບນີ້. ມັນຕິດກວ່າເນາະ.
ເຮົາເຮັດບໍ່ແຕກແຕ່ທີແລກ ມັນກໍບໍ່ແຕກ.
ໂອ້ ຖ້າບໍ່ແຕກແລ້ວມັນບໍ່ແຕກເລີຍ. ຖ້າມັນໄດ້ແຕກແລ້ວມັນແຕກເນາະ. ໂອ້ ວິທີເຮັດເຕົາຖ່ານ.
ໜຽວດິນນີ້ເນາະ.
<laughs> ມັນດິນໜຽວເດ້ເທີດເດ້ນີ້. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢ້ານແຕ່ນ້ຳເຈົ້າຫັ້ນອີກບໍ່ພໍບາດນີ້.
ໃສ່ຍ່ອຍ
ບໍ່ໃສ່ຍ່ອຍ. ໂຫດ ມາໄວ້.
ນ້ຳມາໃສ່ແຕ່ມັນຊືດນີ້.
ຂີ້ດິນນີ້ໄດ໋. ປາດໂທ້ ມາໄວ້ເນາະ ມື້ວານມື້ຊືນ.
บ่คืออยู่ใกล้เฮือนแน่หน่อยเถอะเนาะ ใกล้เฮือนใกล้หนองยังว่าเปิดน้ำใส่โลดเนาะ ตักหิ้วใส่หิ้วใส่โลด อันนี้ป๊าดโต เพิ่นสิไปตักอยู่ห้วยพี้ก็ไกลครับ มีแต่บ่อนไกลๆ เด้ บัดจูดนี่ได้นอนเฝ้าบ่นี่เถิด อย่ามันอันนั้นบ่
มันดุ
<laughs> เออ อย่ามันดุคือกันให้เถิดก็ได้ เฮ็ดเตาก็ได้ นอนเฝ้า ตอนเฮ็ดอยู่นาลุงเงินตอนนั้นก็จักมื้อเถิดจะเฮ็ด
4-5 มื้อ
เออ เตาตัวนั้นใหญ่กว่านี้เด้เนาะ ตอนเฮาไปหาเพิ่นตอนฝนตกพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นเนาะ อยู่นาลุงเงิน
เหนียวขนาดเนาะ
เหนียวขนาดขี้ดินก็ได้ ป๊าดโต โอ้ ขุดปัวปัวเพื่อสิได้ บ่ธรรมดาเลย หดน้ำอีก เถิดเอ้ย หดน้ำอีก ฉันบ่ได้แล้ว มันเหนียวเด้ เจ้าบ่หดน้ำบ่ได้แล้ว ต้องใส่น้ำหลาย พูน พูน เหนียวตุ้ยๆ <laughs> เตอ เหนียวตุ้ยๆ พี่น้องเอ้ย เอ้า บ่าวบอสโทรมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิรับสายบ่าวบอสก่อน โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะ
มาฮอดแล้ว
สงสัยได้ ใส่มือไอ้เถิดเห็นบ่ ดินขี้ตม นั่น <laughs> เออ ติดต่อ ย้ายไปเรื่อยๆ ถ้าว่าน้ำอยู่ใกล้นี่แป๊บเดียวดอกไอ้เถิดเนาะ อันนี้มันอยู่ น้ำอยู่ไกล เฮาสิซ่านำน้ำ คือหน้าฝนนี่เฮายังว่าตักอยู่ไสก็ได้เด้น้ำ อันนี้อยู่เถียงเขาเจ้านี่เถิด บ่มีหนองบ่
บ่มี
บ่มี น้ำส้างก๊อกบ่มีบ่เถิด
มี
ฮะ
มีนะ
เออ ขอเขาเจ้านี่คือเป็นหยังสักใกล้ๆ นี่
เจ้าบ่ให้
เฮาสูบเอานี่แหละใกล้ๆ นี่ ให้อยู่ดอก ใครวะ สูบนำเขาเจ้าใกล้ๆ นี่ เมืออยู่พุ้นเจ้าเอาน้ำหนองบ่ คือสูบเอา
ใช่
เมือเอาอยู่เถียงนะ อยู่เฮือนนะ
สูบเอา
เออ ตักน้ำหนองย่านบกบ่ <laughs> ย่านมันบกแล้ว เบิ่ง
งัวกินได้คู่มื้อคู่มื้อ
โอ้ ธรรมดาแล้วมันบ่มีฮั้วไอ้เทิดเอ้ย เพิ่นนำบกปลาเจ้าก็ใหญ่พอดี ขายส่งเข้าตลาด <laughs> เสียทีแต่มันบ่ได้หลายพันปลาเนาะไอ้เทิดเนาะ ได้แต่ปลาดุก มันหลายพันนี่ โอ้ คักอยู่ดอก พุ้นแหละ บัดปีหน้าเดือน 6 ฟ้าลงเนาะไอ้เทิด จั่งหาพันธุ์ปลาแนวใหม่มาปลูกมาเลี้ยง โอ้ย ป๊าดติโต ย่านบ่อยู่เด้เทิดเอ้ย ย่านบ่อยู่เด้ อยู่ติ เออ โอ้ พี่น้องเอ้ย ยูนใส่ ยูนใส่ขาเดียว โอ้ ขาละปั้นนี่ นี่ เอา พี่น้องเอ้ย จบคลิปลงก่อน เดี๋ยวขึ้นไปเอาบ่าวบอสก่อน
ลาวฮู้อยู่
ลาวฮู้อยู่ แต่ลาวขี้คร้านย่างมาเด้ รถใหญ่ลาวบ่ฮอดบ่จัก ลาวขี่รถใหญ่มาบ่วานนี่
ฮะ
รถใหญ่ลาวจอดอยู่ไสวานนี่
โอ้ นอก
อันนี่ลาวขี้คร้านย่างมาได้เทิดเอ้ย <laughs> เอา ออกไปเบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เทิดแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย